เสร็จเร็วเกินไปตอบใช่
สวัสดีครับผมนายกฤษฎากบิลพัสดุ์แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช
นั่นแหละ
3 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้เราจะมาต่อวงจร
อะไร
IC บวกเลข Binary นะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ วงจรทดลองนะครับ แล้วก็ IC
อ๋อ
7400 แล้วก็ IC
มันภาษาอังกฤษ
7486 นะครับ
ไม่ดูก็ได้
แล้วก็สายจัมป์นะครับ
เอาเลข
ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ
ต้องดูคลิปเขาพูดว่ายังไง
นี่นะครับ ดูที่ขาแรกของ IC 7400 นะครับ
ไม่ใช่คลิป
ไปเชื่อมเข้ากับ
ต้องเข้าใจว่ามันทำงานยังไงด้วยมันไม่ทำงานง่ายๆนะ
7486ขาแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ขาที่2นะครับ
ถึงแม้จะต่อง่ายๆแต่มัน
ไป ขาที่2ของ 7400 นะครับ ไปเชื่อมเข้ากับ
มีฟังก์ชันอะไรแทรกขึ้นมาอีก
7486ขา2 เหมือนกันนะครับ
มันเป็นความรู้
ช่องที่3นะครับ ขาที่ 3 ขาที่3ของ 7400
ที่ การนำ IC ไปใช้
ไปเข้าที่ขา 9 ของ 7400 ของตัวกันเองนะครับ
ไอ
ต่อไปนะครับ
อลงกรณ์มันเปิดปิดผ่านโทรศัพท์ได้ยังเครื่องนี้
ขาที่ 4 นะครับ ขาที่ 4 เชื่อมเข้ากับขาที่ 3 ของ 7486 นะครับ
เครื่องนี้
มึงเช็ดไป
มันได้ยัง ไม่น่าจะได้มงคลเครื่องนี้มันเปิดปิดโทรศัพท์ได้ไหม
แล้วก็ขาที่ 4 ของ 7486 จะเชื่อมเข้ากับขาที่
เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้
3 ของ
ทำแล้วนะทำจากเครื่องนี้ไหม
7486 เลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ขาที่ 5 ของ 7400 นะครับ
ได้ยังเครื่องนี้
จะเชื่อมเข้ากับ ขาที่ 5 ของ 7486 นะครับ
ได้แล้วใช่ไหม
ต่อไปนะครับ ขาที่ 6 นะครับ ขาที่ 6 ของ 7400 เข้ากับ ขาที่ 10 ของ 7400 เลยนะครับ ส่วนขาที่ 7 นั้นลงกาวนะครับ แล้วก็ขาที่ 7 ของ 7486 ก็ลงกาวนะครับ
เองต้องดูคลิปก่อนนะว่าเขา
ขาที่ 14 ของ
มึงเข้าใจบ่หน่อย
7400 เข้าไฟบวกเลยนะครับ
ต่อแล้วมันทำงานยังไงไอซีวงจรท่อน้ำหลังนี่
แล้วก็ 7486 ขาที่ 14 ก็เข้าไฟบวกเลยนะครับ
ต่อเสร็จมันไม่ทำงานนะครับ มันต้องไป
ต่อไปนะครับ
คลิกอะไรมัน ต้องไปกดอะไรมันถึงจะทำ
ต่อไปจะเป็นการ C นะครับ C อยู่ที่ขาที่ 8 ของ 7400 นะครับ
มึงเฮ็ดที่เฮ็ด
มันเหมือนรถยนต์น่ะ
มึงหาหมามาเห่าได้บ่
รถรุ่นใหม่มันต้องไปกด
ตัวตามมึงเลย
มาเข้าตรงนี้เลยนะครับ
ปุ่มสตาร์ทตรงไหน
มึงเห็นมันเห่าจั่งซี้มึงเอาไม้ฟาดปากมันมันก็บ่เซาเดะ
มันถึงจะทำงาน มันอยู่ๆมันจะไป
ครับ แล้วก็
เอากุญแจไปหมุนรถรุ่นใหม่กุญแจมันไม่มี
ขา S นะครับ ขา S อยู่ที่ขา 6 ของ 7486 นะครับ
ไผสิเอาไป
ต่อไปนะครับเป็น
มึงเจ้ารู้บ่
มันเป็นระบบ
ขา
โทรสัญชาตญาณ
อิเล็กทรอนิกส์
ที่ 1 ของ 7486 เป็นขา C นะครับ
มากขึ้นฉะนั้น มันมีไว้ทำไม ปุ่ม
ขาที่2ของ7486นะครับ เป็นขา B นะครับ ขาที่5ของ7486นะครับ เป็นขา A นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบวงจรเทียบกับตารางความเป็นจริงนะครับ ช่องแรกนะครับให้ A B C ลงที่กลางหมดเลยนะครับ นี่ครับไฟก็จะไม่ติดเลยสักอันเลยนะครับ
แต่ว่ามีเงาะน้อยก็เลย
ต่อไปครับช่องที่2นะครับให้ A เป็นบวกนะครับ
มีสองมีสองตัว
ขึ้นไฟบวกเลยนะครับ
มันเป็นศูนย์หนึ่งสี่มาตอน แล้วเขาไม่
นี่ครับก็จะติด1หลอดนะครับ
ก็เขาเรา มันไม่รู้
ต่อไปนะครับ
นี่เขา
ช่องที่3นะครับให้ B เป็นบวกนะครับส่วน AC เป็นลบนะครับ นี่ครับก็จะติด1หลอดนะครับ ต่อไปครับช่องที่4นะครับให้ AB เป็นบวกนะครับส่วน C เป็นลบนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะติดตามตัวนี้ต่อไปครับช่องที่5นะครับให้ AB เป็น0นะครับส่วน C เป็นบวกนะครับ A ลง0เลยนะครับ B ลง0ส่วน C นะครับเป็นบวกนะครับ นี่ครับก็จะติด1หลอดเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับช่องที่6นะครับให้ A เป็นบวก B เป็นลบแล้วก็ C เป็นบวกนะครับ A เป็นบวก นี่ครับ ต่อไปนะครับช่องที่7นะครับให้ A เป็นลบ B เป็นบวกแล้วก็ C เป็นบวกนะครับ นี่ครับก็จะติดแค่1หลอดนะครับ ต่อไปครับช่องที่8นะครับให้ A B C เป็นบวกหมดเลยนะครับแล้วก็ไฟก็จะติด2หลอดเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้เราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วครับขอบคุณอาจารย์วิสาปัญญาที่ให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณตากล้องนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ